ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ส่งมาจากคุณแซมมี่ครับ คุณแซมมี่เล่าว่า ย้อนไปประมาณ2 ปีที่แล้ว เรากับแฟนได้เช่าบ้านหลังหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างดีและเงียบสงบ อยู่มาสักระยะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ถึงจะชอบเห็นอะไรแวบไปแวบมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไร แฟนเราเป็นคนต่างชาติ ผู้ที่ไม่เชื่อศาสนาทุกศาสนา เชื่อในตัวเอง และก็ชอบล้อและแหย่เราเวลาเราไปทำบุญหรือสวดมนต์ วันนั้นจำได้ดี เหตุการณ์เกิดวันพุธตอนกลางคืน ด้วยความที่ทำงานด้วยกัน กลับบ้านก็ต้องเจอหน้ากันอีก เราก็เลยแยกกันกินข้าวแล้วก็พักผ่อนกันคนละที่ โดยวันนั้นเรานั่งกินข้าวเล่นมือถือที่โซฟาห้องนั่งเล่น แฟนก็กินข้าวที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน เมื่อกินเสร็จ เราก็ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำเตรียมตัวนอน ปกติแฟนนอนดึกอยู่แล้ว เพราะต้องคุยโทรศัพท์กับครอบครัวที่ต่างประเทศ แต่คืนนั้นแฟนขึ้นมาเร็วผิดปกติ เรายังไม่หลับ แฟนก็มาคุยกับเราว่า เนี่ย ยูน่ะ ชอบเล่นของ ดูสิ ไอเจอผีเลย คือเวลาเห็นเราสวดมนต์ก่อนนอนก็หาว่าเล่นของ เราฟังก็หัวเราะใส่นาง คิดว่านางมาแกล้งเรา เพราะไม่อยากให้เราสวดมนต์ ก็เลยถามไปว่า หรอ ผีหน้าตาเป็นยังไง ไหนเล่ามาสิ นางรีบเล่าว่า ตอนกินข้าวอ่ะ ก็ก้มหน้ากินไปดู iPad ไป แล้วรู้สึกเหมือนมีคนมายืนมอง คิดว่าเป็นยูก็ไม่ได้อะไร กินข้าวต่อไป แต่ก็รู้สึกแปลกๆ ว่าทำไมยูไม่ไปไหน มองอยู่ได้ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาว ชุดขาว เขาเห็นไอมองเขาก็ตกใจหันหลังเดินแวบหายไปเลย เร็วมากๆ เราก็ฟังไม่ค่อยจะเชื่อ คิดว่าคงมาหาเรื่องเราเหมือนปกติ เลยบอกส่งๆไปให้รีบนอน พรุ่งนี้ไปทำงานแต่เช้า เช้าวันพฤหัสไปทำงานกัน โดยเราจะทำอาหารไปกินที่ออฟฟิศด้วย พอตอนเที่ยงก็กินข้าวกัน มีลูกน้องคนสนิทมากินด้วย จู่ๆแฟนก็บอกลูกน้องว่า เมื่อคืนไอเจอผี เราก็เลยแทรกนาง ถามย้ำไปว่า พูดอะไร เรื่องจริงหรอ ซีเรียสใช่ไหมเนี่ย แฟนก็ทำหน้าจริงจัง ไอพูดจริง แล้วก็เล่าต่อว่า ช่วงใกล้สว่าง จู่ๆก็ตื่นเอง แล้วผู้หญิงที่เจอตอนกลางคืนก็มายืนอยู่ที่ปลายเตียง ไอก็มองเขา แล้วจู่ๆก็รู้สึกคุ้นมาก เหมือนรู้จักกัน มองเห็นภาพว่าเคยไปเที่ยวกันขับรถกันปิกนิกกัน จนไอเอามือเปิดผ้าห่มแล้วชวนเขามานอนด้วยกัน แต่เขาก็ชี้มาที่อยู่ที่นอนข้างๆ ไอเลยนึกได้ ไอก็นอนมองเขาเฉยๆแล้วเขาก็เดินหายไปเลย ตอนนั้นเราก็เชื่อ 50-50 แต่แฟนมาเล่าให้ลูกน้องฟังแบบนี้ด้วย ก็เลยคิดว่าอาจจะจริง เลยถามไปอีกนิดว่า แล้วเขาหน้าตาเป็นยังไง แฟนจึงบอกว่าผมดำยาวหน้าสวยหุ่นดีมาก คืออะไรที่แฟนชอบ เรียกได้ว่าผู้หญิงคนนี้มีหมด คืนวันพฤหัสกลับถึงบ้าน วันนี้แฟนไปนั่งดื่มเบียร์และคุยโทรศัพท์ที่โต๊ะหน้าบ้านตรงโรงรถ ส่วนเรานั่งเล่นที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน สักพักใหญ่ๆแฟนก็เดินมาหาด้วยหน้าตาเป็นกังวล แฟนบอกกับเราว่า ถ้ามีอะไรเล่าให้ฟังจะกลัวไหม เราก็ใจเย็นตอบไปว่าไม่กลัว เล่ามาสิ แฟนก็บอกว่าตอนนั่งดื่มเบียร์ข้างนอก ไอเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เขายืนแอบมองอยู่ข้างๆรถ ไอรวบรวมความกล้าเดินไปหา จะไปคุยด้วยว่าต้องการอะไร แต่พอเดินไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นก็ทะลุไปยืนนอกรั้วบ้าน แล้วก็ลอยถอยหลังไป แต่หน้ายังมองไอนะ แล้วไปหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านของเพื่อนบ้านที่เยื้องออกไปด้านขวาที่เป็นบ้านหัวมุม แล้วก็หายแวบลงไปกับพื้นเลย ขณะที่เล่าคือแฟนลากเราไปหน้าบ้าน แล้วเดินเล่าเป็นฉากๆช่วงนั้นเป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้วด้วย ทำเราหลอนไปเหมือนกัน แฟนดูเริ่มเครียดจะทำยังไงดี คำถามเต็มไปหมด เขาเป็นใคร เกี่ยวข้องกันยังไง และต้องการอะไร เราถามแฟนว่าแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า แฟนก็บอกไม่ใช่ เราเลยไปขอคำปรึกษาพี่ที่รู้จัก พี่เขาปฏิบัติตนจนสามารถสัมผัสวิญญาณได้ แต่วันนั้นก็เป็นวันพระอีกแกไม่ดูให้ แกก็บอกให้ไปทำบุญ แล้วอย่างที่บอกข้างต้นแฟนแอนตี้การทำบุญมากๆแต่คืนนี้ที่เจอมันหลอนเกินจนแฟนยอม ขอให้เราพาไปทำบุญวันรุ่งขึ้น ซึ่งเราก็ไม่นิ่งนอนใจ ไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ของเพื่อนอีกคน ซึ่งเป็นคนจีนที่อยู่อเมริกา เขาสามารถดูได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจ อาจารย์คนจีนไปสัมมนาที่ฝรั่งเศส จะสามารถดูให้เราได้คือวันจันทร์ ซึ่งเวลาบ้านเราก็คือวันอังคารเช้า เราได้ฝากเรื่องกับเพื่อนให้ช่วยดูให้หน่อย พอวันศุกร์วันที่นัดกันพาแฟนไปทำบุญ วันนี้ก็มีแต่อุปสรรค ลูกค้ามาหาแทบทั้งวัน พอลูกค้ากลับ รีบพาแฟนออกจากตึก ก็สวนกับคนรู้จักที่ต้องการคุยธุระด้วยอีกจนเย็นก็เลยไม่ได้ไปทำบุญอีกเหมือนเดิม แต่วันนี้กลับบ้านแฟนก็ไม่เห็นผีผู้หญิงคนนั้นอีกเลย พอไม่เห็นแฟนก็หายกลัว และไม่ยอมไปทำบุญแล้ว เราเลยให้เพื่อนถามทางอาจารย์คนจีนว่าต้องทำอะไรก่อนไหม ระหว่างรอถึงวันจันทร์ อาจารย์ก็บอกว่า ปกติวิญญาณถ้าจะมาให้คนเห็นต้องมีอะไรสัมพันธ์กัน หรือไม่วิญญาณนั้นก็ต้องใช้พลังมากถึงให้คนเห็นได้ แต่การปรากฏตัวยิ่งบ่อยพลังก็จะหมดไปเรื่อยๆ และสลายไปในที่สุด ในส่วนของข้อมูลตรงนี้เราเชื่อเพราะมาให้แฟนเห็นจะๆเป็นเรื่องเป็นราวถึง2คืนติดกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำบุญด้วย เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก และจากที่เล่ามาเหมือนเขาชอบแฟนเราด้วยซ้ำก็เลยอยากแสดงตัวให้เห็น วิธีง่ายๆที่ทำได้ก็คือ ให้แฟนชมเรา พูดหวานๆแสดงความรักใส่เราให้ผีน้อยใจเจียมตัวแล้วจากไปเอง อันนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน แต่แฟนเราไม่ทำ นางก็ยียวนกวนประสาทตามประสา และก็มาถึงคืนสุดท้าย คืนวันเสาร์ ทุกอย่างเหมือนว่าจะกลับมาเป็นปกติ เราก็ยังคงพักผ่อนที่ใครที่มัน คืนนั้นเราก็นั่งดู Netflix ที่ห้องนั่งเล่น ส่วนแฟนจัดคอนเสิร์ตเล็กๆที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน คือเปิด YouTube ฟังเพลงต่อลำโพงเสียงดังเพื่อกลบเสียงจากทีวีเรา คืนนั้นเรากินข้าวกันดึกเกือบเที่ยงคืนได้ มีคุยกันไปมา จู่ๆก็วกมาเข้าเรื่องผีผู้หญิงคนนั้น เราก็เลยหลุดปากถามไปว่า ตกลงไม่เจอแล้วหรอ แฟนก็บอกว่า ไม่เจอแล้วเสียดายนะ ไอชอบเขาเขาสวย ไออยากได้ไอขอเอานะแบบนี้ เรานี่แบบเบรกนางแทบไม่ทันว่าอย่าพูดแบบนี้ คำพูดนี้เชื้อเชิญมาก แต่แฟนพูดเสร็จก็หัวเราะ นางไม่เชื่อ จบบทสนทนานั้นเราก็ขึ้นห้องนอนเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ที่บ้านแบ่งกันคนละห้องเป็นส่วนตัวอีกแล้ว ขออธิบายห้องนอนก่อน ในห้องนอนก่อนจะถึงห้องน้ำจะมีประตูบานเลื่อน แล้วจะเจอห้องแต่งตัวก่อน แล้วถึงจะเจอประตูห้องน้ำอยู่ซ้ายมือเลยเป็นบานเลื่อน ถ้าเลื่อนประตูเข้าไป เราเลื่อนเปิดนิดเดียวให้พอแค่ตัวเราผ่านได้ แล้วจะเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ ขณะกำลังนั่งทำธุระ เราได้ยินเสียงเลื่อนประตูดังคลืด คือชัดมาก เพราะไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำ เลยคิดว่าแฟนจะขึ้นมาแกล้ง เลยมองไปที่ประตูตลอด แต่ก็เงียบไม่มีใคร เลยคิดว่าตัวเองหูฝาด พอเสร็จธุระมาล้างมือที่อ่าง ซึ่งใกล้ประตูกว่าเดิม ได้ยินเสียงเลื่อนประตูดังคลืดอีกครั้ง ทีนี้เราก็เรียกแฟนพร้อมชะโงกหน้าออกมาดูเลย ปรากฏว่าไม่มีใคร เราก็รีบลงมาเล่าให้แฟนฟัง แฟนบอกว่าเชื่อแล้วใช่ไหมว่าไอเจอผี แล้วถามว่าเรากลัวไหม เราก็บอกไปว่าไม่กลัว คือนางจะได้ไม่เป็นห่วง หลังจากกินข้าวดูหนังเสร็จ ก็น่าจะตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสอง เราก็ปิดทีวีขอตัวขึ้นนอน ขณะที่แฟนก็ enjoy เพลงของนางไป ในตอนที่เราเคลิ้มๆเกือบจะหลับสนิทแล้ว ก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมาบนห้องนอน คือเปิดจากแอป YouTube ในสมาร์ททีวีห้องนั่งเล่นที่เป็น home theater ไอเราก็คิดว่าแฟนอยากฟังเพลงนางแบบกระหึ่มจัดเต็มละมั้ง ที่ไหนได้ อีกแป๊บเดียวแฟนก็วิ่งหน้าตาตื่น เปิดประตูมาหาเราบนห้อง ตัวสั่นพูดจาก็สั่นไปหมด ทำเราตกใจไปด้วย แฟนบอกว่า baby ทีวีเปิดเอง แล้วลากแขนเราออกจากห้องนอนชะโงกหัวลงมาดูที่ทีวี แล้วเจอแบบ cursor เมาส์ในทีวีมันเลื่อนเอง เปิดเพลงบ้านเกิดแฟน ต้องขอบอกกันว่าเพลงนี้ตอนนั้นแฟนชอบมากๆ ฟังบ่อยเวลาขับรถ ฟังเป็นสิบๆรอบต่อวัน ชอบจนเอามาเป็นเสียงริงโทน แต่เราเกลียดมาก เพราะฟังไม่รู้เรื่อง และเป็นการร้องแบบเอื้อน ใช้ลูกคอเยอะ พร้อมดนตรีแบบโบราณ เราเบื่อและรำคาญ แต่พอมันเปิดเพลงนี้ตอนเกือบตีสาม มันเป็นเพลงที่หลอนมากๆ เราสองคนยืนขาแข็งอยู่ตรงนั้นสักพัก แบบไม่มีใครกล้าลงไปปิดทีวี จนเราบอกแฟนไปว่า เราลงไปพร้อมกันนะ เห็นรีโมทใช่ไหม วิ่งไปหยิบรีโมทแล้วปิด แล้ววิ่งขึ้นมาเลยนะ แต่แฟนก็ห่วงเรา นางบอกไม่ต้อง เดี๋ยวลงไปเอง ไปรอในห้องนอนนะ แฟนลงไปจัดการปิดทีวี แล้ววิ่งขึ้นมาบนห้อง กระโดดขึ้นมาบนเตียง พร้อมหยิบพระที่เราวางไว้ที่หิ้งพระชั้นล่างขึ้นมาด้วยองค์หนึ่ง จังหวะนั้นก็แอบขำปนเอ็นดูด้วย คนที่ปากบอกไม่เชื่อ ไม่กลัว สุดท้ายก็เอาพระมาเป็นที่พึ่งทางใจ ตื่นมาวันอาทิตย์ก็เลยไม่ได้ถามไถ่รายละเอียดเรื่องเมื่อคืน แฟนเล่าต่อว่า ตอนเรามานอนแล้วนั้น เขาก็นั่งที่เดิมฟังเพลงของเขาไป ดื่มไปฟังไป แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเพลงซ้อนขึ้นมา แล้วหยุดเพลงที่ iPad เพื่อหาเสียงซ้อนนั้น ก็เลยเห็นทีวีที่กำลังเลื่อนไปเล่นเพลงอยู่ เลยทำให้แฟนสติแตกและก็วิ่งขึ้นมาหาเรา ลองพยายามหาเหตุผลว่าทีวีจะเปิดเองได้ยังไง แล้วไหนจะต้องกดเข้า YouTube อีก YouTube ก็ไม่เคยล็อกอินที่จะมามีประวัติเพลงที่แฟนชอบใน list ไหนจะเป็นเพลงนั้นอีกที่ไม่เคยเปิดกับทีวีเครื่องนี้ จะว่าใช้การ mirroring ตอนนั้นก็ยังทำไม่เป็น ยังไงมันก็ต้องกดเข้าไปทำรายการ ได้แต่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงต้องใช้พลังเฮือกสุดท้ายมาแสดงให้เรารับรู้ หลังจากที่แฟนหลุดปากว่าชอบหล่อน สุดท้ายก็ได้ความจากอาจารย์คนจีนว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นชาวต่างชาติแล้วมาเสียชีวิตที่ไทย แล้วมาเจอแฟนเรา เกิดความชอบก็เลยตามมาด้วย แล้วบ้านเราไม่มีเจ้าที่ก็เลยเข้ามาได้ เขาไม่ได้ต้องการบุญเขาแค่ต้องการอยู่ด้วย และต้องการให้เรารู้ว่ามีเขาอยู่ ตอนนี้เขาก็เป็นพลังงานเล็กๆที่ไม่สามารถจะโชว์พลังอะไรให้รู้สึกได้อีกแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณ หลังจากนั้นแฟนก็ห้อยพระไปพักใหญ่ๆ และพวกเราก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ